สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 8 มกราคม 2557 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,237.56 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,245.25 และย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,224.59 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,231.49 อ่อนตัวลงประมาณ 6.10 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกปรับตัวลดลงในวันอังคาร อันเป็นผลจากแรงขายทำกำไรของนักลงทุน หลังจากราคาทองคำปรับตัวในแดนบวกติดต่อกัน 5 วัน ขณะที่ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น และตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวขึ้น ทั้งนี้สัญญาณล่าสุดแสดงถึงปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจของสหรัฐที่แข็งแกร่ง ออกมาในรูปของข้อมูลยอดขาดดุลการค้าในระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปีในเดือนพฤศจิกายน ขณะที่การส่งออกพุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังได้รับปัจจัยหนุนจากอัตราการว่างงานในเยอรมนีลดลงผิดคาดในเดือนธันวาคม ขณะที่การใช้จ่ายของผู้บริโภคดีกว่าที่คาดการไว้ ซึ่งหนุนความหวังเกี่ยวกับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของเยอรมนี ซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของยูโรโซน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR มีการถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 794.621 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 9,909.49 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 19.86 อ่อนตัวลง 0.29 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ 107.38 อ่อนตัวลง 0.03 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3615 อ่อนตัวลง 0.0012 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 80.87 แข็งค่าขึ้น 0.22 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้น โดยดอลลาร์สหรัฐเช้านี้ทรงตัวใกล้ระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือนเมื่อเทียบกับตะกร้าเงิน ในสกุลหลักๆ ในการซื้อขายในตลาดปริวรรตเงินตราของตลาดเอเชีย หลังจากดีดขึ้นเมื่อคืนนี้ เนื่องจากข้อมูลการค้าที่สดใสของสหรัฐ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐพุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดถึงระดับ 80.946 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม หลังจากรายงานของสหรัฐเปิดเผยยอดขาดดุลการค้าในระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปี ขณะที่ข้อมูลของการส่งออกพุ่งขึ้นทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ทั้งนี้ในช่วงเช้านี้ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ณระดับ 80.875 วันนี้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐมีการเปิดเผยยอดขาดดุลการค้าลดลงสู่ระดับ 3.43 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนพฤศจิกายน ยอดขาดดุลการค้าของสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 4 เดือน ขณะที่การส่งออกแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ และราคาน้ำมันที่ลดลงได้ลดการขยายตัวของยอดการนำเข้า ซึ่งนับเป็นหลักฐานล่าสุดที่บ่งชี้ปัจจัยพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐ โดยยอดขาดดุลการค้าที่ลดลงกระตุ้นให้นักเศรษฐศาสตร์อาจมีการปรับเพิ่มประมาณการการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของสหรัฐในไตรมาสที่ 4 ของปี 2013 ทั้งนี้ราคาทองคำยังถูกกดดันจากตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น รับข้อมูลเศรษฐกิจที่สดใส ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันอังคารหลังจากดัชนี S&P 500 ร่วงลงติดต่อกัน 3 วัน โดยดัชนีปิดตลาดในแดนบวกเป็นวันแรกของปี ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์บวกขึ้นมา 105.84 จุด หรือว่า 0.64% S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 11.11 จุด หรือว่า 0.61% NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 39.50 จุด หรือว่า 0.96% โดยดัชนี S&P หุ้นกลุ่มดูแลสุขภาพพุ่งขึ้น 1% หลังดอยแบงก์แนะซื้อหุ้นกลุ่มนี้ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,221 1,211 และ 1,200 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,240 1,250 และ 1,260 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำเกิดแรงขายค่อนข้างแรงหลังจากไม่สามารถผ่านโซนแนวต้านระดับ 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อีกครั้ง เบื้องต้นยังคงต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรต่อเนื่อง โดยประเมินแนวรับสำคัญไว้ที่ระดับ 1,211 ถึง 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่แนวต้านระยะสั้น ประเมินไว้ที่ระดับโซน 1,240 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยแนะนำนักลงทุนยังคงให้เก็งกำไรระยะสั้นเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาเข้าใกล้โซนระดับ 1,210 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เลือกปิดสถานะทำกำไรในโซนระดับ 1,240 ถึง 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่การถือสถานะขายอาจใช้โซน 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในการลดพอร์ตการลงทุนลงสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ